หลายคนเมื่อรู้ว่ามีน้ำหนักเกินก็จะเริ่มควบคุมอาหาร นอกจากการกินอาหารให้น้อยลงแล้วนะคะ จริงๆก็ยังต้องเลือกอาหารที่มีคุณภาพด้วยค่ะ เช่นทานน้อย แต่ถ้าหากว่าทานพวกน้ำหวาน เครื่องดื่มหวานมันที่มีน้ำตาลเยอะ ก็ไม่สามารถทำให้กลับมาผอมได้ หรือบางทีทานผิดช่วงเวลา เช่นทานอาหารที่มีแป้งน้ำตาล ซึ่งให้พลังงานสูงช่วงหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ระบบเผาผลาญก็จะค่อนข้างต่ำแล้ว แบบนี้เนี่ยการลดน้ำหนักก็จะไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะคะ กุญแจสำคัญในการลดน้ำหนัก นั่นคือการที่เราสามารถควบคุมการกินได้ ซึ่งก็จะเป็นหนทางเดียวในการรับพลังงาน เราก็จะควบคุมระบบเผาผลาญพลังงานส่วนใหญ่ในร่างกายของเราได้ การปรับพฤติกรรมการกินถือเป็นหัวใจหลักเลยที่ช่วยทำให้เราห่างไกลจากโรคอ้วน ซึ่งก็จะรวมถึงการควบคุมอาหาร ควบคุมการกิน ควบคุมอาหารปริมาณอาหารและเวลาในการกินอาหาร อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตถือเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่กระบวนการความชราได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ สมรรถภาพการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายจะลดลง รวมถึงยังเสี่ยงเป็นโรคอ้วนด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรจะกินคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม การกินในช่วงเช้าจะเป็นการดีที่สุด และสามารถกินได้มากที่สุด เนื่องจากช่วยกระตุ้นฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มการเผาผลาญในร่างกายได้ โดยทั่วไปแล้วสัดส่วนการกินอาหารที่ดีที่สุดใน 1 มื้อ นั่นคือมื้อเช้าควรจะมีผักและผลไม้ที่ไม่หวานจนเกินไปประมาณ50%มีคาร์โบไฮเดรตจากข้าวหรือแป้งไม่เกิน25%และที่เหลือมีโปรตีนและไขมันอีก25%ส่วนมื้อเที่ยงควรจะลดสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง และมื้อเย็นไม่ควรจะมีคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเลยค่ะ เช่น เพิ่มผักผลไม้โปรตีนและไขมันที่สำคัญไม่ควรจะกินหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ทั้งนี้สัดส่วนในแต่ละมื้อจะขึ้นอยู่กับการใช้พลังงาน และในมื้อเย็นเราก็จำเป็นต้องดูกิจกรรมและช่วงเวลาในการเข้านอนของแต่ละคนด้วยค่ะ เช่นเดินเล่น อ่านหนังสือ และเข้านอนไม่ดึก สามารถเน้นสัดส่วนผักผลไม้ได้มากขึ้น ถ้าเกิดเป็นคนนอนดึกต้องใช้พลังงานเยอะ การเพิ่มสัดส่วนโปรตีนก็จะเหมาะสมมากกว่า เพราะฉะนั้นควรกินอาหารให้เหมาะกับการใช้พลังงาน ถ้าเกิดกินเยอะก็ต้องออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ใช้พลังงานเยอะ ยิ่งถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็ต้องยิ่งควบคุมทั้งคุณภาพ และปริมาณอาหารให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ นอนดึกทำให้อ้วนจริงหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ การนอนดึกเป็นประจำเนี่ยส่งผลทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก็เสี่ยงเป็นโรคอ้วนด้วย เนื่องจากร่างกายของมนุษย์ จะมีศูนย์หิวและศูนย์อิ่มทำงานควบคู่กัน ก็ถือเป็นนกลไกหนึ่งของสมอง ส่วนไฮโปทาลามัสเปรียบเสมือนกับสวิตช์เปิดปิด ซึ่งทำหน้าที่ดูแลวงจรหิวและอิ่มค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้านอนในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม และสามารถหลับได้ก่อน 5 ทุ่มเนี่ยศูนย์หิวและศูนย์อิ่มจะทำงานเป็นปกติ ระบบเผาผลาญทำงานได้ดี นอกจากจะช่วยทำให้รูปร่างดีแล้ว หากมีการหลับลึกในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งซึ่งโกรทฮอร์โมนหลั่งได้ดี ก็จะส่งผลทำให้ผิวพรรณดี ช่วยทำให้แก่ช้าลงอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเรานอนดึกกว่านั้น เช่นนอนหลับเกิน 5 ทุ่มเป็นต้นไป การหลั่งฮอร์โมนทุกตัวในร่างกายก็จะผิดเพี้ยน ยิ่งถ้าเกิดไม่ได้รับโกรทฮอร์โมนในช่วงหลับลึก ร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการความแก่ชรา กระบวนการเผาผลาญลดลง ส่งผลทำให้มีน้ำหนักเพิ่ม สัดส่วนผิดปกติ ยิ่งถ้าเกิดเป็นเด็กในวัยเจริญเติบโต ร่างกายจะไม่ค่อยสูง เพราะไม่ได้รับโกรทฮอร์โมนที่เพียงพอนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินควบคุมอาหารออกกำลังกายใช้พลังงานและการนอนหลับแล้วนะคะบางคนที่เป็นโรคอ้วนอาจจะไม่สามารถควบคุมและลดน้ำหนักได้ด้วยตนเองก็สามารถเข้าไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาและรับการรักษาที่เหมาะสมได้เนื่องจากบางครั้งโรคอ้วนไม่ได้เกิดจากการกินอาหารและการออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะอาจจะเกิดจากโรคหรือกรรมพันธุ์ร่วมด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจึงเป็นสิ่งที่ยากอาจจะต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาอย่างครบวงจร และในวันนี้เราก็มีวิธีลดความอ้วนด้วยวิธีง่ายๆแบบค่อยเป็นค่อยไปและปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางอย่างซึ่งเคล็ดลับเหล่านี้อาจจะช่วยทำให้ลดความอ้วนได้อย่างปลอดภัย เริ่มต้นเราต้องตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริงให้กับตัวเองค่ะคนส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักที่สูงเกินจริงนะคะการตั้งเป้าหมายให้น้ำหนักลดลงเพียง5% ถึง 10% ของน้ำหนักตัวอาจจะทำให้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งสำคัญที่เราควรนึกถึงในการลดความอ้วนนั่นก็คือการปรับปรุงสุขภาพโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้ความดันโลหิตระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลลดลงการลดความอ้วนอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อาจต้องใช้เวลาเพื่อเรียนรู้รูปแบบการกินอาหารใหม่ๆที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต วางแผนมื้ออาหารเราต้องพยายามวางแผนอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นและของว่างในแต่ละสัปดาห์ซึ่งอาจต้องดูปริมาณแคลอรี่ในแต่ละวันที่สามารถกินได้ควบคู่ไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จำเป็นต้องอ่านฉลากอาหารการอ่านแคลอรี่ที่อยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์อาจช่วยทำให้เราคำนวณแคลอรี่ที่สามารถกินได้ในแต่ละวันได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นซึ่งข้อมูลที่ควรอ่านก็ได้แก่พลังงานไขมันไขมันอิ่มตัวคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลโปรตีนและเกลือค่ะที่สำคัญคืออย่าอดมื้อเช้าการอดอาหารเช้าเนี่ยอาจทำให้ร่างกายไม่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นและอาจส่งผลทำให้รู้สึกหิวจนต้องกินอาหารว่างตลอดทั้งวันอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูงอาจช่วยทำให้อิ่มได้นานหลายชั่วโมงเลยค่ะนอกจากนี้ก็อย่าอดอาหารนะคะเพราะการอดอาหารอาจทำให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น เราควรจะแบ่งอาหารออกเป็นมื้อเล็กๆแทนการกินอาหารมื้อใหญ่เพียงมื้อเดียวเพื่อให้ร่างกายได้พลังงานที่เพียงพอตลอดทั้งวันโดยไม่รู้สึกโหยหรืออยากอาหารค่ะ ควรกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง อาหารที่มีกากใยสูง เช่นผักและผลไม้ ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง บรอกโคลี มะเขือเทศ ผักคะน้า อาจช่วยให้รู้สึกอิ่มตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกินของว่าง ทั้งยังมีแคลอรี่ต่ำ ไขมันต่ำ และมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย เช่น วิตามินซี วิตามิน E แคลเซียม เบต้าแคโรทีน ไฟเบอร์ ซึ่งอาจจะช่วยให้การลดความอ้วนนั้นได้ผลดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เช่น ชานมไข่มุก ชาเขียวเย็น กาแฟเย็น เนื่องจากแคลอรี่จากน้ำตาลนั้นไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ดื่มน้ำก่อนกินอาหาร 30 นาที การดื่มน้ำอาจช่วยลดปริมาณแคลอรี่ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และอาจช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น อย่าไปดื่มน้ำก่อนหรือหลังกินอาหารทันทีนะคะ เพราะน้ำอาจจะไปเจือจางน้ำย่อย เราควรจะดื่มน้ำหลังกินอาหารประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ ยกตัวอย่างไวน์แดง 1 แก้วเนี่ยให้พลังงานประมาณ 120 กิโลแคลอรี่ ซึ่งอาจจะเท่ากับช็อกโกแลต 1 ชิ้นค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ